สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับผมแอดโอ๊ตจาก After Work นะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องมวยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เรามีข่าวใหญ่ในวงการมวย One Championship มาฝากกันครับ ที่เรียกว่าเป็นไฟท์ที่ทำให้แฟนมวยทั้งสายมวยไทยและสายคิกบ็อกซิ่งตื่นเต้นไปพร้อมๆกันเลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่ไฟท์ธรรมดา แต่มันคือไฟท์ที่การเจอกันระหว่างสองแชมป์โลกที่ไม่มีใครยอมใครได้นะครับ คือเรื่องมันเริ่มจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ บอสชาตรี ศิษย์ยอดธงนะครับ ซี อี โอ ของ One Championship ออกมาประกาศด้วยตัวเองเลยครับว่านาบิล อานานแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทจะขึ้นสังเวียนปะทะกับโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้แชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับ ถ้าอธิบายให้เห็นภาพนะครับ เหมือนเราเอาเบอร์หนึ่งของสายมวยไทยมาเจอกับเบอร์หนึ่งของสายคิกบ็อกซิ่งในพิกัดเดียวกัน นี่คือสิ่งที่แฟนๆเรียกว่า super fight ก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะเกิดขึ้นบ่อย และทุกครั้งที่เกิดขึ้นมักจะมีเรื่องให้พูดถึงกันยาวๆเลยครับ จุดที่ทำให้ไฟต์นี้น่าสนใจก็คือทั้งคู่มีจุดเด่นที่ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ นาบิลได้เปรียบเรื่องความสูงและช่วงชกนะครับ สามารถทำให้เล่นเกมยาวและคุมระยะได้ดี แถมยังมีทักษะมวยที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ส่วนแฮกเกอร์ตี้นะครับ มีความเร็วลูกเล่นแพรวๆ มีทักษะมวยไทยที่สูงนะครับ เป็นนักชกต่างชาติที่มีทักษะแม่ไม้มวยไทยที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ส่วนในกติกาคิกบ็อกซิ่งเขาก็ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ ที่ชกกับเว่ยลุยก็แสดงเห็นแล้วว่า ฝีมือด้านคิกบ็อกซิ่งเขาก็ไม่ได้เป็นรองใครเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพูดถึงในโลกออนไลน์นะครับ แฟนมวยก็เริ่มมีกระแสแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางคนบอกว่านาบิลได้เปรียบเรื่องสรีระนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าแฮกเกอร์ตี้ก็จะหาทางปิดเกมได้เร็วนะครับ เรียกว่าแฟนๆแบ่งฝั่งกันแบบมันตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีเลยนะครับ สิ่งที่เรายังรอกันอยู่ก็คือวันและเวทีที่จะจัดไฟต์นี้อย่างเป็นทางการนะครับ มีข่าวลือว่าอาจจะจัดอยู่ในรายการใหญ่ที่มีคู่ชกเดียวกับรถถังและน้องโอนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวรอชมข่าวกันนะครับ ด้วยถ้าเป็นจริงนะครับ บัตรนี้น่าจะขายหมดในพริบตา เพราะงานเดียวได้ดูหลายคู่แบบเดือดเลยครับ และผมอยากทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับสำหรับคู่นี้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงนะครับ ก็ผมว่าหลายคนอาจจะมองว่านาบิลเป็นต่ออยู่นะครับ แต่ในอีกฝั่งหนึ่งผมว่าแฮกเกอร์ตี้ต้องมีดีครับ ไม่งั้นคงไม่จัดคู่นี้ขึ้นมานะครับ ไงก็ฝากทุกคนรอติดตามไปด้วยกันนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ชอบนักมวยทั้งสองคนนี้ทั้งคู่เลยนะครับ ชอบสไตล์การชกทั้งคู่ที่ฝีมือไม่ธรรมดาครับ และเราติดตามผลงานมาโดยตลอดนะครับ แล้วผมหวังว่าไฟต์นี้จะประทับใจแฟนๆแน่นอนนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับผมขออนุญาตไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับที่เราจะนำมาแชร์กันต่อเรื่อยๆเรื่องมวยเรื่องวิ่งหรือกีฬาต่างๆนะครับหรือว่าสาระดีๆแรงบันดาลใจดีๆนะครับ รบกวนนะครับ กดติดตามเราด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมแอดโอ๊ตจาก After Work ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ